เฮ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้ เออแป๊บนึงเพื่อน โอ้ยเพื่อนโทรมาต้องมาเริ่มเล่นใหม่เลย ไม่เป็นไรเพิ่งเข้าเกมเมื่อกี้ ปาต่อต่อต่อ มาครับ ต่อกันเลยครับ เอ้ยแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ทางเรายังไม่พร้อม แป๊บนะ ปรับเสียงแป๊บนึง มาเรียบร้อย ทีบแม่ง โอ้โห ยินดีต้อนรับกลับเป็นยังไงบ้าง อู้แค่หัวเท่าไหร่สิ โอ้ดูสิ เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของเรา ฉันจะโยนรางวัลเช่นเคย อนุญาตให้ฉันเตือนเกี่ยวกับกฎของคุณ ฮ่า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  อุ้ย โอ้ยแล้วถ้ามันกดโดนเราแบบ อ่ะคุณอ่านซับเองแล้วกัน โอ้ยเปอร์เซ็นต์ยากมาก ยากมาก เอาตัวเอง ปุ่มนี้แล้วกัน อุ้ยรอด มา โอ้ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ เอาปุ่มไหนอยู่ อ่ะสลับให้มัน คุณเอออ่านเองอ่านไม่ทัน โอ้ ผมกูโดน ผมโดน ช่วยด้วย นักสืบ โอ้ยบ้าเอ้ย ไม่เป็นไร โอ้หนึ่งหนึ่ง มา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  ไม่ใช่ปุ่มกลาง ไม่ใช่ปุ่มกลาง รอด รอด หล่นลี เรียบ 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 เรียบร้อยจ้ะ บ๊ายบาย เอาไปนว่าลดเสียงลงหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวเสียงดังเกิน เมื่อกี้คุณทำอะไรกับผม อ่ะ เรียบร้อย ฮ่าฮ่ากาก Little Show ชนะ มารอบสอง ตอนนี้วิธีเกี่ยวกับ อ่านไม่ทัน คุณจะได้รับไอเทม สองไอเทม อ่ะฮะ อู้ห้าสิบห้าสิบ อันนี้คืออะไร กุญแจมือทำอะไรได้บ้างเนี่ย น่าจะไว้ส่องอะมั้ง ส่วนอันนี้โค้น ไม่ใช่ อ่ะ ลองปุ่มนี้ ไอ้สัส อ่า no God ผมคิดว่าผมคงไม่ดวงซวยขนาดนั้นหรอกมั้ง ไป God พอ เสียงดัง เอาหูฟังออกก่อนเสียงดัง เอารอดเฉย รอดเฉย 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 ใส่หูฟังหน่อย เย่คอน อู้ แสดงว่ามันรู้ อ้าว อ่ะ ดูดูดู บ๊ายบายจ้ะ เฮ้ยลืมลืมสลับ โอ้ยลงสลับ ลืมสลับ บ้าเอ้ย ฉันเกลียดแก ฉันเกลียดแกไอ้บ้า ยากจัง ค้อน ค้อน เคาะ เออ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ โอ้โห ห้าสิบ ห้าสิบ โดบยาก่อนแล้วกัน ไป ไปปุ่มกลาง ไม่โดน แพ้แพ้ มัน โอ้ เรียบร้อย โอ้ เออ โอ้ย ลืมสลับ เรียบร้อย พอ เอาจริงละ ค้อน ค้อน เคาะ กุญแจมือ เช็ดชู่ ฆ่าเถอะ ฆ่าเลย ไม่รู้แหละ ใช้เช็ดชู่ก่อนแล้วกัน จ้ะ จ้ะ คุณเอาไปเลยจ้ะ อ้าย ลืม ลืม อ๊ะ อืม ผมคงไม่โดนซวยขนาดนั้นหรอก เรียบร้อยเลย ไปโดนจ้ะ เออแป๊บนึงนะ เออเดี๋ยวค่อยมาเล่นพรุ่งนี้แล้วกัน